สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องคะมาเบิงมาเบิงอิหยังค่ะ ของแปลก
มีฟ้าบ่
อันต้นเพกาค่ะ
เขาเอิ้นแบบนี้
ภาษาไทยเอิ้นเพกาบ้านเฮาเอิ้นลิ้นฟ้าเบิงมันแปลกแบบใดนะจ๊ะ เบิ่งติล่ะ มันคือเป็น
ปกติสิเป็นแบบนั้นเนาะปกติสิเป็นแบบนั้นพี่น้องมึงเนี่ย
เหมือน เหมือนหัวพญานาคเลยนะ มันมันใหญ่แฮงค่ะ มันมันเป็นแบบใดมันคือมาแบบนี้
เป็นกิ่งเดียวเลย
ถ้าปกติมันก็มันเป็นกิ่งเดียวค่ะ ถ้าปกติเขา
มันก็สิเป็นแบบพุ่น
เขาก็จะเป็นปกติแบบนี้เนาะจ้ะนี่ มันมาแบบใดก็บ่ฮู้เนาะค่ะ พิสดาร พิสดารมาก นี่ค่ะ แปลกมาก
นี่มาเบิ่งข้างพี่วะ มันหลายเด้
มันจะติดบ่ล่ะ ย่านตาติดบ่ นี่ค่ะ
อันใหญ่มีอยู่สี่
ข้าง
หนึ่ง
นี่ค่ะ
สองเนี่ยสามสี่
นี่ค่ะ มันคือเป็นแบบนี้ก็ บ่ฮู้ หัวพญานาค
ตัวนี้อาจจะเป็นหน่วยนี่
เหมือนหัวพญา หน่วยเนาะเนาะ
คิดว่านะ
อันแดงๆเนี่ยจะต้องเป็นหน่วยเนาะ
นี่ ตัวนี้อาจจะเป็นหน่วยแต่ตัวนี้บ่เป็นเนาะคิดว่า
ออกมาแบบใดก็บ่ฮู้ค่ะนี่ ต้นเพกาต้นนี้ เป็นแบบไหนก็ไม่รู้ เนาะค่ะนี่
ขายของแปลกพี่น้องมึง
อ่ะ ถ่ายของแปลกค่ะ บรรยากาศแล้วก็ถ่ายของแปลกให้เบิ่งค่ะ จ้า คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ อยู่ไสมีแบบนี้แน่เนาะค่ะ คอมเมนต์มา ให้ฟังนำแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า